บ้านเก่าของยายมีห้องใต้หลังคาที่ไม่มีใครอยากขึ้นไป ทั้งๆที่ข้างบนน่ะ มีของเก่าเก็บแปลกๆ เต็มไปหมด วันนั้นเราแอบย่องขึ้นไปเล่นซนตามประสาเด็ก แล้วก็ไปเจอหีบไม้เก่าๆ ฝังฝุ่น ซ่อนอยู่หลังกองผ้าคลุมผืนใหญ่ พอเปิดออก สิ่งที่สะดุดตาที่สุด คือเทียนไขสีดำมะเมื่อม เนื้อเทียนแปลกๆ เหมือนไม่ใช่เทียนธรรมดา ด้วยความอยากรู้ เราเลยจุดไฟแช็กลองจุดเทียนนั่นดูเท่านั้นแหละ กลิ่นสาบประหลาดก็โชยฟุ้งขึ้นมาทันที เปลวเทียนเต้นระริก ราวกับมีชีวิต แล้วอยู่ๆ เงาอะไรบางอย่างก็ไหววูบวาบอยู่รอบๆห้อง จนขนลุกซู่ จากนั้นเสียงกระซิบเย็นเฉียบ เหมือนมาจากที่ที่ไกลแสนไกล ก็ดังขึ้นข้างหูเรา ปล่อยฉันไป ชัดเจนมาก เรากรี๊ดลั่น ปัดเทียนทิ้งไปทันที มันกลิ้งตกพื้นแล้วดับวูบลงในความมืด พร้อมกับความเงียบที่น่ากลัว ตั้งแต่นั้นมา เทียนเล่มนั้นก็ถูกซ่อนไว้ที่เดิมในหีบ เราไม่กล้าแตะมันอีกเลย แต่บางคืนเราก็ยังได้ยินเสียงแผ่วๆ เหมือนใครบางคนกำลังรออยู่ข้างบนนั้นเสมอ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แวกเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง